วันนี้มะลิพา FC ทุกท่านมาจุดธูปเสี่ยงทายโชคลาภนะคะ ที่วัดบ้านตาลนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะท่านผู้ชมก็ได้เดินทางมาทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็มาขอโชคลาภด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นตัวไหนไปติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวมะลิก็จะจุดธูปเสี่ยงทายไว้นะคะ ว่าจะเป็นโชคลาภตัวไหนนะคะ ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม FC ทุกท่านขึ้นไปกับ พระก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยลงมาดูธูปกันนะคะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมธูปเสี่ยงทายที่มะลิได้เสี่ยงทายไว้เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆนะคะ ว่าเป็นตัวไหนนะคะ ได้3ตัวนะคะท่านผู้ชมได้3ตัวนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ มะลิเห็นเป็น171นะคะ171นะคะ หรือว่าท่านผู้ชม ท่านอื่นจะเห็นเป็นตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมให้เป็นแนวทางโปรดอย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะอันนี้เป็นธูปที่ มะลิได้จุดเสี่ยงทายไว้นะคะมีโอกาสได้เดินทางมาทำบุญนะคะก็มาขอแนวทางโชคลาภไปฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะคะก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ก็สวยงามอยู่นะคะท่านผู้ชม171นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ171นะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะคะให้ท่านผู้ชม ได้ รับชมนะคะแล้วก็ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ วันนี้ อากาศเย็นสบายนะคะท่านผู้ชมไม่ร้อนมากนะคะก็ถือว่าเป็นบุญนะคะเป็นบุญที่ ได้เดินทางมาทำบุญนะคะ ท่านใดที่ติดตามรับชมรับฟังก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ